ในหัวข้อถัดไปนะครับ เราก็จะมาพูดถึงการรักษาภาวะเลือดออกเนื่องจากการให้ยาครับพวก fibrinolytic antiplatelet แล้วก็เฮปารินนะครับ โดยอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากกลุ่มงานอายุรเวชกรรมของเรานั่นเองครับ อาจารย์นาวาเอกนายแพทย์พงศ์อินทร์สาริกภูติครับ อาจารย์สำเร็จการศึกษาแพทยศาสตร์บัณฑิตจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล วุฒิบัตรสาขาโลหิตวิทยาจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วุฒิบัตรสาขาอายุรศาสตร์มะเร็งวิทยาจากคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ครับก็สวัสดี <coughs> ผู้ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะฮะ ก็ overview วันนี้ก็จะมีสี่เรื่องก็มี overview ของ hemostasis antiplatelet heparin DOAC แล้วก็ warfarin แล้วก็ thrombolytic drug นะฮะ hemostasis มันก็เป็น process ที่ ร่างกาย พยายามห้ามเลือดเมื่อมี vascular injury นะฮะ เกิดการ form platelet plug แล้วก็ blood clot นะฮะ ส่วนเวลาที่มี abnormal bleeding หรือ thrombosis ก็เกิดจาก process มันผิดปกติทำงานไม่ปกติ ปกติก็จะแบ่งเป็น สี่ phase นะฮะ phase แรกก็เป็น primary hemostasis ก็คือการ activate platelet แล้วก็ form platelet plug นะฮะ อาจจะมีพวก von Willebrand ร่วมด้วย แล้วก็ secondary hemostasis เกิดเกิดการกระตุ้น coagulation cascade นะฮะ แล้วก็มี การกระตุ้น anti thrombotic control แล้วก็ phase สุดท้ายก็เป็นการสลาย clot เมื่อ healing มันเรียบร้อยแล้วไม่มี bleeding active แล้วนะฮะ ฮะนี่ก็เป็น overview นะฮะ ก็หัวใจหลักของ coagulation cascade ก็คือ prothrombinase complex นะฮะ ก็เป็น ส่วนของ factor เท็น เอ ซึ่งเป็น proenzyme แล้วก็มี factor ไฟว์ เอ เป็น cofactor นะฮะ เป็นกระตุ้นทอมบิน เปลี่ยน prothrombin เป็น thrombin แล้วก็เกิดการ activate coagulation ต่อเนื่องไปนะฮะ ขอข้ามเร็วๆ เพราะว่าเวลามีน้อยนะฮะ ในแง่ของ antiplatelet นะฮะ ก็ เริ่มตั้งแต่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ก็เป็นแอสไพรินซึ่งเราก็ใช้มาตลอดนะฮะ ก็ยังเป็น antiplatelet ที่เราใช้แล้วก็ effective ที่สุดนะ ในแง่ของ stroke เราก็จะมีใช้ clopidogrel เสริมเข้ามานะฮะ แล้วก็อาจจะมี cilostazol บ้าง antiplatelet หลักๆที่มัน action ก็จะ action ที่ receptor ที่บนผิวของ platelet ก็จะมี สาม ตัวนะฮะ ก็จะเป็น พี ทู วาย ทเวลฟ แล้วก็เป็น พา วัน แล้วก็ integrin alpha ทู beta บี สาม beta บี ทรี นะฮะสาม สาม action แล้วก็ของส่วนของ internal protein ก็จะมี คอก วัน กับ พี ดี อี ที กับ ไฟว์ นะฮะ แล้วก็ในแง่ของแอสไพรินเราก็รู้ว่ามัน action ที่ คอก วัน นะฮะ มันก็จะเป็นไปบล็อกของการจับ catalytic site ของอ่าของ arachidonic acid ไม่ให้เข้าไปจับ แล้วไม่ให้เกิดการสร้าง thromboxane เอ ทู ซึ่งมันก็จะเป็น permanent นะฮะ irreversible inhibition นะแล้วก็ในแง่ของ clopidogrel ก็เช่นกัน มันก็ไปจับกับ พี ทู วาย ทเวล receptor โดยที่เป็น irreversible เพราะฉะนั้นการ manage มันก็แม้ว่า half life ของแอสไพรินมันจะสั้นอาจจะ สามถึงสี่ ชั่วโมง clopidogrel แปด ชั่วโมง แต่ว่าการ manage ก็คือเนื่องจาก platelet มันไม่ฟังก์ชันถาวร เพราะนั้นเราก็ต้องหยุดยาตาม half life ของ platelet ห้าถึงสิบ วัน โดยทั่วไปเราก็จะหยุด ห้าถึงเจ็ด วันนะฮะ แล้วก็เป็น cilostazol อีกตัวหนึ่งแต่อย่างที่session เมื่อเช้าแล้วนะฮะ การหยุดแอสไพรินถ้าเกิดเป็น secondary prophylaxis ในคนไข้ cardiovascular disease เนี่ยก็ไม่แนะนำให้หยุดยกเว้นว่ามันเป็น life threatening bleeding ยิ่งถ้าเป็น dual antiplatelet อยู่เนี่ยฮะอาจจะต้องมีปรึกษา cardiologist นะฮะ โดยกลุ่มที่ high risk โดยเฉพาะพวก acute coronary syndrome ภายใน เก้าสิบ วัน หรือมีการใส่stent มาก่อน แล้วก็ถ้าหยุดแล้วก็พยายามอาจจะต้องรีบ resume antiplatelet ภายในเวลาอันสั้น เนื่องจากอาจจะเพิ่ม risk ของ mortality ได้นะฮะ ถ้าเราหยุดนานๆ ส่วนใหญ่ก็แนะนำให้รีซูมภายใน ห้า วัน ถ้าไม่มี active bleeding แล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นรูปโครงสร้าง low molecular weight heparin นะฮะ มันก็จะมีส่วนที่เรียกว่า pentasaccharide นะฮะ จับกับ antithrombin เพื่อ action ที่ factor เท็น เอ นะฮะ แล้วก็ส่วนที่โมเลกุลมันยาวหน่อยเกิน สิบแปด saccharide มันก็จะมีส่วนยาวที่มันจับกับทอมบินด้วยนะ แต่ฤทธิ์ของ low molecular weight heparin มันก็จะ action ที่ เท็น เอ เป็นหลัก สองถึงสี่ เท่า ส่วนกับ action ต่อทอมบินนี่จะเป็นส่วนน้อยนะฮะ ส่วนยาอื่นที่เราใช้ก็จะมีพวก DOAC ก็จะมี action ที่ เท็น เอ โดยตรง แล้วก็ action ที่ thrombin ก็มี dabigatran นะพวก DOAC ก็จะมีข้อดีตรงที่ half life มันสั้น แล้วก็ bleeding complication น้อยกว่าวาฟารินนะฮะ ซึ่งการ manage ก็ส่วนใหญ่เราก็แค่หยุดยาประมาณ ห้า half life ก็ทั่วไปก็ หนึ่งถึงสอง วันนะ half life มันก็จะยามันก็จะหมดฤทธิ์แล้วไม่มีปัญหาอะไร แต่ในกรณีที่ ถ้าจะต้องเตรียมการผ่าตัด ถ้าคนไข้มี on warfarin อยู่ ก็อาจจะต้องมี bridging therapy กับ low molecular weight heparin ในกรณีที่มีความเสี่ยงสูงที่จะมี clot แต่ถ้าเป็น DOAC แล้วก็หยุดยา ถ้า major operation ก็หยุด สอง วัน แล้วก็ หลังผ่า หนึ่ง วันแล้วก็เริ่มได้ แต่ถ้าเป็น minor ก็หยุด หนึ่ง วันนะ วาฟารินแล้วก็แนะนำให้หยุด ห้า วัน แล้วก็ bridging therapy ในกรณีที่มีความเสี่ยงสูงนะฮะ ส่วน major bleeding ในความหมายของ International Society of Thrombosis and Hemostasis ก็คือมี fatal bleeding มี symptomatic bleeding ใน critical site เช่น intracranial หรือ intraspinal bleeding มี intraocular bleed retroperitoneal bleed แล้วว่า bleed จนกระทั่งเสียเลือดมากต้องให้เลือดมากกว่าสอง สองถุงนะฮะ การ manage ก็ manage ตามพื้นฐานทั่วไปถ้ามี bleeding นะฮะ ก็เปิด ไอ วี site maintain hemodynamic เจาะ lab แล้วก็ จอง เอ เอฟ พี platelet แล้วก็เช็ค coagulation platelet แล้วก็รักษาไปตามมัน แล้วก็ manage พวก โรคร่วมอื่นๆ เช่นความดันสูง หรือมีความเสี่ยง พวก variceal bleed ในคนไข้ที่ alcohol drinking ก็ dabigatran มันก็จะต่างกับ DOAC ตัวอื่นตรงที่มันสามารถ dialyze ออกได้ แล้วก็การ manage ถ้ามี major bleeding แล้วก็อาจจะมีการให้ antidote นะฮะ ปัจจุบันเราก็มี antidote เฉพาะสำหรับ dabigatran ส่วน antidote สำหรับ เท็น เอ ปัจจุบันก็ยังไม่มีในเมืองไทยนะฮะ ถ้าไม่มีเราก็จะใช้เป็น four factor พี ซี ซี เป็นการรักษาแทน แล้วก็ให้ anti-fibrinolysis ไปด้วย แล้วก็ให้ activated charcoal ในกรณีที่คนไข้ทานยามาภายใน สองถึงหก ชั่วโมงนะฮะ Bypassing agent นี่ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งก็เป็น activated four factor พี ซี ซี นะฮะ มันก็จะมี factor ทู factor ไนน์ factor เท็น แล้วก็ factor เซเว่น จริงๆ ใน bypassing agent factor ที่สำคัญจริงๆ ก็จะมี factor ทู กับ factor เซเว่น นะที่มันสามารถกระตุ้น coagulation cascade ได้ ขอแค่มี สอง ตัวนี้มันก็จะ ร่างกายมันก็สามารถ form clot ต่อไปได้ แม้ factor อื่นๆ จะมีปัญหามี inhibitor ก็ตาม ในกรณีที่ถ้าเป็นวาฟารินแล้วเราไม่มี four factor เราก็สามารถใช้ เอฟ เอฟ พี ได้นะฮะ ส่วน เอ เอฟ พี จะใช้ปริมาณแค่ไหนก็ตาม ไอ เอ็น อาร์ ของคนไข้ได้เลยฮะ แล้วถ้าเป็น four factor ก็ดูตาม ไอ เอ็น อาร์ อย่างเช่นก็เป็น ห้าสิบ unit per kilo ในคนไข้ที่ ไอ เอ็น อาร์ มากกว่า หก ถ้าคนไข้ได้รับเฮปารินหรือ low molecular weight heparin แล้วก็อาจจะมี antidote reversal agent อีกตัวก็คือ protamine sulfate ซึ่งการให้แล้วก็จะใช้เป็น fixed dose เลยก็ได้ฮะห้าสิบ มิลลิกรัม หรือว่า ยี่สิบห้า มิลลิกรัม แล้วก็ซ้ำได้ห่างกัน สิบ นาทีนะฮะ แต่ก็ต้องระวังเนื่องจาก protamine sulfate มันจะมี severe allergic reaction ได้เนื่องเนื่องจากมันผลิตจาก fish sperm ฮะ แต่การให้โดสสูงแล้วก็ให้ซ้ำๆก็มีความเสี่ยงนะฮะ อาจจะต้องระวังในคนไข้ที่เคยได้โปรตามีนมาก่อน ไม่ว่าจะเป็น เฮปารินที่มี อินซูลินที่มีโปรตามีน หรือว่าเป็นพวก beta blocker อาจจะต้องระวัง บางทีเขาก็แนะนำไว้อาจจะต้องเตรียมพวกอะดรีนาลีนไว้เลยฮะช่วงถ้าจะให้ แล้วก็มันก็มีผลกับ hemodynamic ค่อนข้างเยอะ อาจจะต้องระวังมากเลย นะฮะ อันนี้ก็เป็น thrombolytic อ่าฮะหัวข้อสุดท้ายก็ ก็ตาม ที่เราใช้ส่วนใหญ่ก็เป็น recombinant tissue plasminogen activator นะฮะก็เปลี่ยน plasmin เป็น active ไปสลาย fibrinogen แล้วก็ไฟบริน ปัจจุบัน ยู เอส เอฟ ดี เอ ก็ approve แค่ตัวเดียวก็คือ alteplase นะฮะ แต่ว่าใน cardio กับใน neuro ก็จะให้ต่างกัน แต่ส่วนใหญ่ก็จะให้ภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะฮะ ซึ่ง minor bleeding นี่ก็พบได้ไม่ไม่ต้องตกใจนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะมี bleeding ตาม skin mucosal นิดหน่อย แล้วก็ bleeding จาก C line A line ได้นะฮะ แนะนำว่า manage ก็ใช้ local compression local treatment เอา ซึ่งเนื่องจาก alteplase มัน half life มันสั้นมากแค่ สี่ถึงหก นาที แล้วส่วนใหญ่มันก็จะ bleed ช่วงแค่ drip ยา พอเราหยุดยาแล้วการ bleeding มันก็จะหายไป แล้วก็ฤทธิ์ยามันก็หมดในระยะเวลาอันสั้น ทั่วไปก็ หลังหยุดยา ก็ไม่ต้องทำอะไรฮะ เดี๋ยวมันก็จะ หมดปัญหา bleed ไปเอง แต่ถ้าคนไข้ได้เป็น thrombolytic ตัวอื่น เช่น streptokinase urokinase หรือ tenecteplase พวกนี้ half life มันจะยาวกว่านะอาจจะ ยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ นาที พวกนี้ต้องก็ดูเป็นตัวตัวไป ว่าจะเป็นยังไง ในกรณีที่หยุด thrombolytic แล้วมันยังมี severe bleeding refractory bleeding ไม่หยุด แล้วก็อาจจะให้ cryoprecipitate สิบ unit นะฮะ แล้วก็ เอฟ เอฟ พี สอง unit ส่วน ในคนไข้ถ้าเป็นเคสของ cardio ที่มีการให้เฮปารินด้วยอาจจะพิจารณา protamine sulfate ถ้าถ้าจำเป็นนะ แต่ทั่วไปเฮปารินมันก็ half-life สั้นเหมือนกัน แค่ แค่หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้าชั่วโมง แล้วแค่แค่หยุดยามันก็จะค่อยๆดีขึ้น แล้วก็ antifibrinolysis ก็ไม่ recommend เท่าไหร่ เนื่องจากมันจะทำให้มี severe thrombosis ได้นะฮะ อาจจะทำให้ stroke หรือว่า thrombosis อื่นๆ มันแย่ลง เพราะฉะนั้นก็ อาจจะ reserve เฉพาะในกรณีที่มี severe life threatening bleeding เอาไม่อยู่แล้วนะ ถ้าจะให้ก็ตามตามนั้นนะฮะ อ่ะก็จบ